มาดูวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนธันวาคมนะครับ ลัคนาราศีมีน ดาวพระเสาร์ในฐานะเป็นดาวลาภะ ครองราศีมังกร ก่อนหน้านี้ก็โคจรกุมลักษ์แล้วพักองศาถอยหลังนะครับ พอถึงวันที่ 14 ธันวาคม พระเสาร์ก็จะเริ่มเดินหน้าตามปกติ ก็จะแสดงถึงเรื่องของการประกอบอาชีพการงานการแสวงหาราบผลรายได้ต่างๆ แต่ก่อนอาจจะยังไม่เต็มที่ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ คราวนี้จะเริ่มกระเตื้องขึ้น ก้าวหน้าขึ้น มีลาภผลมีกำไรมากขึ้น ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็จะเริ่มมีวี่แววที่ดีขึ้น แต่ในเดือนธันวาคมนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะในนวาง ดาวเสาร์ยังเป็นประเกษตรอยู่ตลอดเดือนธันวาคมจะค่อยๆถอย พอเข้าสู่มกราคมก็ ถอยมาที่ราศีสิงห์นี่ถือว่าเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ แต่ทีนี้ช่วงที่ดาวลาภะเป็นประเกษตรอยู่ในเรือนภพปุตตะนี้ ใครอยากจะมีลาภมีผล แนะนำทำบุญกับเด็กกำพร้าไถ่ชีวิตสัตว์ ทำบุญน้ำปานะภัตตาหารทุนการศึกษากับพระภิกษุสามเณร จากรายได้ที่ตัวเองได้ประจำมา เดือนละนิดเดือนละหน่อย แบ่งปันสร้างกุศลทำบุญนี้ แล้วอุทิศให้แก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ตนเคยค้าขาย หรือเอาเนื้อหนังมังสาเขาเป็นอาหาร หารายได้นะครับ อุทิศบุญให้ แล้วก็ขออโหสิกรรม กุศลกรรมนี้ก็จะช่วยเกื้อหนุนให้คุณมีลาภมีผลจากบุญที่ทำนั้น บางทีไปทำบุญเด็กกำพร้าก็จะได้ลาภได้ผล จากตัวเลขที่ได้จากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า บิลใบเสร็จสลิปหรือบัญชีที่โอนเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ อันนี้คือการแก้เคล็ดพระเสาร์ดาวลาภะนวางเป็นประเกษตรในภพปุตตะนะครับ ในช่วงวันที่1ดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในเรือนปุตตะลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชค พระฤหัสบดีก็ยังอยู่แต่กำลังจะถอยหลัง แล้วดาวพฤหัสบดีเนี้ยก็เป็นดาวประจำตัวคุณ แล้วก็เป็นดาวแห่งพฤติกรรมการกระทำภาระหน้าที่การงานต่างๆ โคจรถอยหลัง วันที่ 5 ธันวาเข้ามาที่ราศีมิถุน ในส่วนดีมีในส่วนเสียมี ในส่วนที่เสียก่อนก็คือว่า กัมมะเป็นประเกษตรในภพพันธุ ก็จะแปลว่า เรื่องของกิจการงานอาจจะมีเหตุให้สะดุด เพราะต้องใส่ใจดูแลเรื่องญาติพี่น้อง หรือการไปทำงานนอกสถานที่บ่อย การได้ไปทำงานให้กับคนอื่น ดังนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเลย ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประเกษตร ความหมายก็จะเป็นเช่นนี้ แต่ที่สำคัญก็คือ ใครยังไม่มีกิจให้เสียเหล่านั้น ก็ไปทำให้มันเสีย โดยเอาความหมายที่ว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพพันธุ ได้เกณฑ์ที่ดีได้เกณฑ์นะครับ ดีต่อดวงชะตา โดยเฉพาะเข้าเรือนพุธต้องเข้าฝึกอบรมศึกษา เข้าเรียนรู้เข้าพัฒนาตัวเอง ช่วงที่สามารถลางานได้หรือช่วงที่ไม่มีงาน หาวิธีการศึกษาต่างๆ เพื่อเสริมศักยภาพให้แก่ตัวเอง พอถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2569 พระฤหัสบดีก็จะเริ่มเดินหน้า ตำแหน่งใหม่ โชคลาภผลลาภลอยความเจริญความรุ่งเรืองมีมาแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อเสริมศักยภาพของตัวเองรองรับความก้าวหน้าที่จะมีมา ทั้งเรื่องของภาษา เรื่องของสื่อ เรื่องของใบประกาศเกียรติคุณ หรือใบปริญญาก็ตามแต่ จะช่วยเสริมประสิทธิภาพและความสามารถของคุณได้ในอนาคตตั้งแต่มิถุนาปี 69 จะเห็นผลดีมาก อันนี้ในส่วนที่ดี แล้วอีกประการหนึ่งในฐานะที่เป็นดาวประจำตัวคุณ เข้ามาอยู่ที่ภพพันธุแล้วก็เป็นอุจจาวิราช คือการรับภาระเรื่องของบ้านเรือนที่ดิน ญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยรถราพาหนะเข้ามาเกี่ยวข้องและรับผิดชอบ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเพียงแต่ว่าภาระมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือความหมายดาวพฤหัสบดี แต่ในเดือนธันวาคมนี้ ความสำเร็จหลาย ๆ อย่างก็จะมีมาแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะถอย แต่คุณก็จะได้กำลังเสริมที่ดี วันที่ 7 ธันวาคม อังคารที่เป็นดาวภพสุภะ เจ้านาย พ่อครูบาอาจารย์ คนต่างชาติ ความสมปรารถนาได้หมด แล้วแต่คุณจะแปลความหมายหรือเกี่ยวข้องกับใคร จะโคจรเข้าพบกัมมะ เด่นในเรื่องของกิจการงาน ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ และดาวอังคารก็ทำหน้าที่เป็นดาวภพกระดุมพระ กระดุมพระก็คือทรัพย์สินเงินทอง รายได้ เงินใช้จ่ายหมุนเวียน หน้าที่การงานที่แสวงหาเงิน เมื่อเข้ามาที่ภพกัมมะ แล้วอังคารก็มีกำลังเรียกว่าอุจจาวิราช ความหมายก็คือคุณจะได้รับการสนับสนุนแรงผลักดัน กำลังใจที่ดี จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา พ่อครูบาอาจารย์ เจ้าของกิจการก็อาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ติดต่อเข้ามาเองนะเจรจาพูดคุยแล้วก็จะทำให้คุณมีพละกำลังขึ้นมา อังคารเล็งกับพระฤหัสบดีได้คู่สมพล ก็จะเสริมเรื่อง ประสิทธิภาพให้แก่ตัวคุณเอง เสริมความสำเร็จเรื่องของกิจการงาน จากกำลังสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ และอังคารคือกำลังทรัพย์ด้วย ใครอยากจะลงทุนก็สามารถลงทุนได้ในช่วงนี้นะครับ ถือว่ากิจการงานจะดำเนินการไปได้ ด้วยความเพียรความขยัน และการใช้สติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ วันที่ 16 ธันวา อาทิตย์จะโคจรเข้ามาร่วมด้วย อาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เทวีโชค อาทิตย์คือใคร คือดาวภพอริ อริแปลว่าที่ปรึกษาก็ได้ครับ อริแปลว่างานที่เราจะต้องรับผิดชอบแก้ไข อริแปลว่าเครดิตก็ได้ ความนับถือเชื่อถือก็ได้ หรือจะเป็นปัญหาอุปสรรคก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะเจอจะแปล เมื่อมาร่วมกับดาวพระอังคาร มันคือเรื่องเร่งรีบ เหตุไม่ทันตั้งใจ หรือคนอื่นมอบหมายให้ โดยที่เราก็ไม่คาดคิด มอบหมายอะไร ภาระหน้าที่การงาน แล้วที่สำคัญ คุณรับดำเนินการ สิ่งเหล่านี้จะเสริมศักยภาพ ให้คุณเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ มียศมีตำแหน่งมั่งมีร่ำรวย เพราะว่าอาทิตย์ก็มาเลงกับพฤหัสได้ดาวคู่มิตร คู่มิตรใหญ่ซะด้วย นี่เป็นช่วงที่จะได้แรงผลักดันจากกัลยาณมิตรเพื่อนพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งเสริม คุณจะเรียนจากศึกษา คุณก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีสังคมที่ดี คุณจะค้าจะขาย คุณก็จะประสบความสำเร็จ มีลูกค้าให้การสนับสนุนมาก แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบเพียรมากอยู่ไม่นิ่ง และก็ต้องเร่งรีบ ตามดาวกระตุ้นนะครับ ก็ถือว่าเด่น ส่วนดาวพระศุกร์เดือนพฤศจิกายนโคจรอยู่ที่ภพสุภะ ศุกร์คือใคร ดาวภพมรณะ มาที่สุภะ หมายถึงเรื่องของคนต่างถิ่นต่างชาติก็ได้ เหมือน ลักษณะว่ามีคนทางไกลเดินทางมาหาหรือคุณได้เดินทางไกล ก็ได้นะครับ แต่ดาวพระศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้ก็เสียอยู่อย่างก็ตรงที่ว่า เป็นดาวสหัชชะเพื่อนพี่น้อง แล้วมาเป็นประเกษตรในภพสุภะ เล็งกับมฤตยู เป็นช่วงที่อาจจะผิดหวัง กับเพื่อนพี่น้อง โดยเฉพาะความผันผวนเปลี่ยนแปลเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็ คุณต้องให้เขาพึ่งพาอาศัย แต่การที่คุณจะพึ่งพาอาศัยเขาเนี่ยมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ นี่เรียกว่าช่วงที่ดาวภพสหัชชะเป็นประเกษตร แต่ก็ดีตรงที่ว่าคุณจะได้ปฏิบัติธรรม ทำอะไรทำข้อไหนสังคหวัตถุธรรมไง นะหนึ่งคือการให้การแบ่งปันตามสมควรตามฐานะทำบุญถูกที่ทำดีถูกคน อย่างที่สอง การให้กำลังใจด้วยคำพูดที่ดี อย่างที่สามก็ช่วยเหลือเขา เป็นประโยชน์ต่อเขา แล้วก็ เกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมกันอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ อันนี้ก็เรียกว่าสังคหวัตถุธรรม ก็จะช่วยประคับประคองมิตรภาพ แล้วก็ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเพราะศุกร์มาอยู่ที่เรือนสุภะศุกร์เป็นดาวมรณะมาสุภะ จะหมายถึงกุศลแม้จะมองไม่เห็นเป็นรูปธรรม แต่คุณก็ได้ความเจริญความก้าวหน้าที่อาจจะมาในรูปแบบของสิ่งที่มองไม่เห็น ก็ได้นะครับและอีกส่วนหนึ่งคุณก็จะได้อุปถัมภ์ค้ำชู สร้างบุญกับคนป่วยคนเจ็บคนตาย ค้ำชูพระภิกษุสามเณรที่กำลังเล่าเรียนศึกษาแม้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง แต่ก็มีความคุ้นเคยสนิทสนมกันก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลธรรมหรือส่งเสริมท่าน ให้ได้ก้าวหน้าในพระศาสนาหลักธรรมคำสอนพระธรรมวินัย ก็เป็นกุศลแก่ตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าดี ดาวพุธเข้ามาสู่ราศีพิจิกร่วมกับดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 29 นี่ดาวคู่ธาตุเข้ามา อยู่ที่ภพสุภะ ในส่วนนี้มันจะมีเรื่องทำให้คุณเสีย ก็คือเสียของอุปโภคบริโภคของกินของฝาก เพื่อที่จะทำบุญหรือสงเคราะห์เพื่อนพี่น้อง หรือแม้แต่ผู้ร่วมงานไม่ใช่เพื่อนพี่น้องสายโลหิตก็ตาม ก็เตรียมไว้จ่ายไว้เสีย แล้วก็จะได้รับของขวัญของฝาก จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างชาตินำมาฝาก เป็นเครื่องประดับ เป็นของอุปโภคบริโภค ของฝากของกินได้ทั้งหมด 4 กับ 6 6 กับ 4 คู่ธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุน้ำย่อมทำให้เกิดความสุขใจ แต่บางอย่างก็เป็นเรื่องตลกโปกฮากันแกล้งเพื่อความสนุกเพราะมฤตยูเล็งอยู่ อ่ะมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับช่วง ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าบันเทิงแน่ลัคนาราศีมีนนะ แต่ก็เหมาะที่จะเตรียมข้าวของอุปโภคบริโภคไว้สำหรับการตักบาตรปีใหม่ด้วยนะครับเสริมดวงชะตาดีแล้วในช่วงปลายเดือนธันวา ดาวพระศุกร์จะเข้ามาเป็นมหาจักร ดาวสหัชชะมาเป็นมหาจักรในภพกัมมะ ก็แปลว่าการเตรียมงานตระเตรียมงานการ มีลาภมีผลมีความสุขใจทำงานอย่างมีความสุขผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเกื้อหนุนเพื่อนพี่น้องก็เฮฮาสนุกสนานส่งเสริมกัน29พุธเข้ามาร่วมอีก มารุมมาตุ้มกันอยู่ล้วนเป็นดาวสุภเคราะห์แม้อังคารจะเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ตำแหน่งอังคารที่ แม้ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์ตำแหน่งที่อยู่ก็เป็นอุจจาวิลาภ มีกำลัง ศุกร์เข้ามาเป็นดาวคู่มิตร แล้วเล็งกับพฤหัสคู่สมพล มันจะเป็นลักษณะของการจัดกิจกรรม เพื่อทรัพย์เพื่อความสุข ของฝากของขวัญการเฉลิมฉลองเหล่านี้มีมาแน่นอนสำหรับลัคนาราศีมีนแต่จะเป็นความสุขความเจริญความก้าวหน้า ทำไปเถอะ เพราะว่าจะเห็นผลความสำเร็จที่จะมีมาจากความรักการเสียสละแบ่งปันหรือกิจกรรมที่จัดกับลูกค้าเพื่อนร่วมงาน วันที่ 16 มกราโดยประมาณ อังคารที่เป็นดาวการเงินของคุณเนี่ย จะจรเข้าที่ภพลาภะอังคารก็ยังเป็นดาวภพสุภะ ความเจริญความสำเร็จเจ้านาย ครูบาอาจารย์ ลาภะมหาอุดสุดยอดแปลว่าได้ลาภได้เงินได้งานก้อนใหญ่ ได้ตำแหน่งใหญ่ จากอานิสงส์ที่คุณได้ สละตน เกื้อหนุนสงเคราะห์เพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงาน หรือการทำกิจกรรมต่างๆด้วยความรักเสียสละแบ่งปันและความเพียรโดยใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ มกราคมเริ่มต้นปี 2565 มั่งมีร่ำรวยสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่นะครับ อันนี้คือดาวจรนะ แต่ถ้าพื้นดวงชะตาก็ต้องดูประกอบ บางทีก็อาจจะมีดาวคู่ศัตรูมารับกันอยู่ ก็อาจจะเป็นความเสียหายได้ แต่ถ้าดาวจรลักษณะแบบนี้ดีมาก และถ้าท่านที่ชอบในเรื่องของสายมูเตลู มูเตลูเนี่ยภาษาอินโดเนาะ ที่เขาทำพิธีกรรมตามความเชื่อกับเทพที่เขานับถือจนเข้ามาในประเทศไทยก็เรียกว่าสายมูเตลู พระบางท่านก็ไป apply ประยุกต์บอกว่ามูโมหจิตก็แล้วแต่ แต่จะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเรื่องทรัพย์ เรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการงาน การแสวงหารายได้ พระเกศเริ่มเข้ามาตั้งแต่ปลายพฤศจิกาธันวาอยู่ตลอดนะครับ ถึงกลางมกรา พระเกศดวงนี้ให้มองว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพาอารักษ์ สิ่งที่คุณเคารพนับถือ อาจจะในเชิงโลกิยะ ไม่ใช่เชิงโลกุตระ เจ้าพ่อเจ้าแม่ แล้วแต่คุณจะนับถือสิ่งใด เอาสิ่งใดเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้นำพาไปสู่นิพพานก็ตาม แต่ก็จะนำมาซึ่งลาภผลชื่อเสียงเกียรติยศ ก็ทำไปให้เป็นกำลังใจแก่ตัวเอง หามาบูชาหรือทำการบูชาเพื่อเน้นเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินตำแหน่งหน้าที่ พระเกศมาอยู่ในเรือนอังคาร ราศีธาตุไฟ เกศเนี่ยเป็นสุญญากาศนะ สิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเทพมาสถิตก็แล้วกัน แล้วอังคารแล้วก็เรือนนี้เป็นเรือนการเงิน อังคารก็กำลังโคจรดีด้วย ส่งเสริมคุณด้วย เพราะฉะนั้นเสริมดวงชะตาเข้าไปใหญ่ หาพระมากราบไหว้บูชา ถ้าเป็นพระก็ให้เป็นพระโลหะ พระทองคำทองแดง มาแขวนคอ หรือจะเอามาตั้งบูชา แล้วแต่นะ ถ้าประเภทหน้าตัก 16 นิ้วแล้วเอามาแขวนคอนี่ก็ไม่ไหว ก็เอาพระองค์เล็กๆนะ เอามาไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่พึ่ง หรือจะอัญเชิญพระเข้าบ้าน หรือไปทำงานที่ไหนก็ตามแต่นะ มีสิ่งที่เคารพบูชานับถือ ณสถานที่ทำงานแห่งนั้น ดอกไม้เครื่องสักการะของหอม ไปกราบไหว้บูชา บุญอันใดที่ได้ทำมาอุทิศให้ท่านด้วย จากนั้นก็ให้ขอพร ขอได้ทางเดียวคือ เรื่องอาชีพการงานการเงินเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นโอกาสของลัคนาราศีมีนละ ลองปฏิบัติดูพิสูจน์ผลยังไงก็มาบอกไว้ที่คอมเมนต์ นี่แหละดาวโคจรที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคมครับ
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.